ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ จิตตนิยายอิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ลุ่มน้ำนัมมทา ของท่านอาจารย์สุชีพ ปุญญานุภาพ บทที่ 7 ประโยชน์จากผู้ที่ไม่มีประโยชน์ คติธรรมประจำบท ควรหาประโยชน์ให้ได้แม้จากบุคคลผู้ไม่เป็นประโยชน์ ในสมัยนั้นโสวรรณะคงใช้นิติธรรมอันสืบต่อกันมาแต่โบราณไม่ได้เปลี่ยนแปลง การวินิจฉัยอรรถคดีคงถือหลักการลงโทษค่อนข้างรุนแรง มีอำมาตย์ตำแหน่งอัคคทัสสะ คือผู้ตัดสินความดำเนินการกำหนดโทษลักทรัพย์ คงถือกำหนด5 มาศกคือ1 บาท เป็นการตัดสินว่าได้ทำโจรกรรมอันควรแก่การลงโทษ ส่วนการจะลงโทษรุนแรงเพียงใด คือจองจำก็ตาม เนรเทศก็ตาม ประหารชีวิตก็ตาม ย่อมมีเงื่อนไขตามควรแก่เหตุ แต่ถ้าเป็นโทษเนรเทศหรือประหารชีวิต คณะอำมาตย์ผู้วินิจฉัยก็มักกราบทูลแด่พระราชา เพื่อทรงวินิจฉัยชี้ขาดอีกครั้งหนึ่ง มาถึงรัชสมัยของพระราชาผู้ครองกรุงพันธุมดีปัจจุบัน พระองค์ไม่ทรงเลิกนิติธรรมโบราณนั้น แต่ทรงสั่งการส่วนพระองค์ตามพระราชอัธยาศัยเมื่อมีคดีที่ต้องลงโทษเกิดขึ้น โดยทรงคำนึงว่าทำไฉนจะหาประโยชน์จากบุคคลผู้ไม่เป็นประโยชน์เหล่านี้ให้จงได้ การลงโทษนั้นอย่างหนึ่ง เพื่อให้ผู้ทำเข็ดหลาบแล้วกลับตัว อีกอย่างหนึ่งเพื่อให้ผู้อื่นที่ได้ทราบข่าวการลงโทษ ตั้งอยู่ในความสำรวมระวัง ไม่กล้าทำผิดเพราะเกรงว่าตนอาจถูกลงโทษเช่นนั้นบ้าง ความประสงค์สองประการนี้มีมาแต่อดีตกาล แต่การหาประโยชน์ให้ได้จากผู้ที่ควรแก่การลงโทษนั้น ยังไม่ปรากฏมีผู้ใดกระทำเป็นตัวอย่าง พระองค์จึงทรงเพ่งเล็งที่จะให้ผู้ควรแก่การลงโทษเหล่านั้น ได้ใช้แรงงานทำประโยชน์แก่มหาชนอย่างมากเป็นพิเศษ นักโทษจะได้รับอาหารพอควรแก่อัตภาพ แต่จะไม่ได้รับค่าจ้างใดๆ คงต้องทำงานอันเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมเรื่อยไปวันแล้ววันเล่า จนกว่าจะถึงกำหนดหมดโทษหรือสิ้นชีวิตไปก่อน แต่ก็ได้มีพระราชกำหนดมิให้ปฏิบัติในทางโหดร้ายทารุณต่อนักโทษเหล่านั้น ให้มีเวลาพักผ่อนในระหว่างนั้นพอสมควร เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้พักงานได้ เพื่อรับการเยียวยาตามควรแก่โรค เพราะความมุ่งหมายในการนี้ก็เพื่อจะหาประโยชน์เท่าที่จะหาได้จากบุคคลผู้ไร้ประโยชน์เหล่านั้น ไม่เพ่งเล็งว่าใครจะเข็ดหลาบหรือไม่ ไม่เพ่งเล็งว่าคนที่รู้ข่าวจะเกรงกลัวหรือไม่ เพราะการเพ่งเล็งดังกล่าวมานี้ได้มีอยู่แล้วในการจองจำ ในการประหาร ในการเนรเทศเป็นต้น การใช้ให้ทำงานจึงเป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ ด้วยเจาะจงเพียงอย่างเดียว คือการให้คนเหล่านั้นได้มีโอกาสใช้เรี่ยวแรงของตน ทำถนนบ้าง ทำคันกั้นน้ำบ้าง ถมดินบ้าง ขุดบ่อบ้าง ถางป่าทำทางบ้าง สุดแต่จะมีงานอะไรที่เหมาะสม ในส่วนการควบคุมไม่ให้หนีในระหว่างทำงาน ได้มีการระมัดระวังเป็นพิเศษ ทั้งรอบนอกและรอบใน นอกจากนั้นยังมีการล่ามโซ่ที่เท้าอีกด้วย เป็นแต่ขยายความยาวของโซ่พอให้เดินได้ จึงเป็นอันว่าผู้ที่ถูกกำหนดให้ทำงาน เป็นการลงโทษนั้นมีชีวิตอยู่แต่ละวัน เพื่อถูกใช้ทำงานเท่านั้น จะมีดีอยู่บ้างก็คือไม่ถูกลงโทษทารุณเฆี่ยนตีหรือทรมาน ปรากฏว่ามีถนนยาวหลายสาย ลำรางระบายน้ำหลายสาย และงานอย่างอื่นได้สำเร็จลงได้ด้วยแรงของนักโทษเหล่านั้น พระราชามีพระราชดำรัสให้คณะอัคคทัสสะพิจารณาวินิจฉัยเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างที่เสด็จตรวจเหตุการณ์ทางภาคตะวันตก โดยให้คณะอำมาตย์ที่ร่วมเสด็จเป็นผู้ชี้แจงแก่คณะผู้วินิจฉัย เมื่อตกลงประการไรให้กราบทูลให้ทรงทราบ เพื่อทรงชี้ขาดในภายหลังอีกครั้งหนึ่ง ในคดีแรกเจ้าพนักงานภาษีผู้เลียบเคียงเรียกค่าป่วยการจากพระราชาผู้ปลอมพระองค์ ทั้งที่ไม่มีของต้องห้ามผ่านด่านภาษีนั้น ได้รับวินิจฉัยว่ามีโทษผิดไม่เต็มที่ เพราะไม่ได้ขู่บังคับเรียกร้องเอาเงินหรือสิ่งของโดยตรง หากเลียบเคียงวกวนพูดขอตามวิสัยของคนมักได้ จึงควรให้พ้นจากเจ้าหน้าที่ผู้เก็บภาษี และให้ทำงานแก่ส่วนรวมเป็นเวลา1 ปี เสมือนหนึ่งเป็นการใช้กรรมที่ทำให้หลายคนต้องจำใจให้ข้าวของเงินทอง เพื่อซื้อหรือแลกเปลี่ยนกับความรำคาญ พระราชาทรงอนุมัติตามคำวินิจฉัยนั้น เป็นแต่ตรัสว่าเมื่อพ้นกำหนดเวลาทำงานแล้วให้กราบทูลให้ทรงทราบ เพื่อจะทรงจัดให้ทำงานอย่างอื่นใหม่ และมีพระราชดำริจะให้เป็นเจ้าหน้าที่ปัดกวาดพระลานหลวง ในคดีต่อมานายบ้านเป็นคนดีเป็นที่รักของมหาชน แต่ภริยานายบ้านคอยกีดกันไม่ให้ว่ากล่าวตักเตือนบุตร กลับให้ท้ายจนบุตรเป็นคนเกเรทำความเดือดร้อนแก่เพื่อนบ้าน วินิจฉัยให้นายบ้านได้รับคำชมเชยที่ไม่ส่งเสริมผู้ผิด แม้จะเป็นบุตรของตน และยอมรับใช้เมื่อบุตรทำความเสียหายแก่ผู้อื่น และให้ตำหนิที่เกรงใจภริยามากไป จนบางครั้งยอมปฏิบัติตามในทางที่ผิด แต่ก็ควรให้ดำรงตำแหน่งนายบ้านต่อไป ส่วนภรรยาของนายบ้านซึ่งบางครั้งถึงกับข่มขู่รุกรานผู้เสียหายที่มาฟ้องเกี่ยวกับความประพฤติแห่งบุตรของตนนั้นให้ตำหนิและปรับเป็นเงิน100กหาปณะ รวมทั้งรับการอบรมก่อนปล่อยตัวกลับเพื่อไม่ให้อาศัยตำแหน่งของสามีทำการอันไม่ควรและเพื่อให้รู้จักอบรมบุตรธิดาไม่ส่งเสริมในทางผิด บุตรของนายบ้านที่ประพฤติตนเป็นคนเกเรก่อความเดือดร้อนแก่ชาวบ้านให้ทำงานเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมในความควบคุมของเจ้าหน้าที่พันธนาการเป็นเวลา1 ปี แล้วจึงส่งตัวกลับไปอยู่ในความดูแลของมารดาบิดาต่อไป พระราชาทรงอนุมัติตามคำวินิจฉัยนั้นอีก ในคดีที่3มีหัวหน้าเจ้าหน้าที่ผู้รักษาความสงบ ผู้เป็นคนใจดีแต่มักเมาในเวลาทำงานและทำเมินเฉยต่อพวกนักเลงผู้ข่มขู่ชาวบ้านฝ่ายหนึ่งกับคณะนักเลงอีกฝ่ายหนึ่ง วินิจฉัยเป็นสองส่วน คือหัวหน้าเจ้าหน้าที่ถือว่ามีความบกพร่องในการงานให้ย้ายไปเป็นเจ้าหน้าที่ถางป่าและทำถนนทางป่าภาคใต้ ภายใต้ความควบคุมของผู้อื่นแต่คงรับราชการอยู่เพียงย้ายงานและลดตำแหน่งลงไป ส่วนคณะนักเลงที่ขู่เอาเงินค่าจอดเรือและเรียกเงินค่าคุ้มครองจากชาวบ้านวินิจฉัยว่ามีความผิดในข้อที่ไม่ประกอบสัมมาชีพให้ส่งตัวไปทำงานแบบบังคับให้ทำและมีโซ่ล่ามเท้ากันหนีโดยคิดจำนวนปีจากอายุจริงคือให้ตั้งเกณฑ์อายุ16เป็นหลัก เมื่อมีอายุเกิน16ไปกี่ปีก็ทำงานนานเท่านั้น และการถามอายุได้มีก่อนคำวินิจฉัยแล้วจึงไม่มีทางที่คนเหล่านั้นจะบอกกล่าวลดจำนวนอายุลงได้ ในนักเลงเหล่านี้ผู้มีอายุน้อยก็ถึง25ปี ส่วนผู้มีอายุมากถึง40ปีแต่ละคนจึงมีโอกาสได้ทำประโยชน์แก่มหาชน คนละไม่น้อยกว่า9ปี ส่วนคนมีอายุมากก็จะต้องทำงานถึง24ปี นานพอที่จะทำถนนสายยาวๆได้สายหนึ่งด้วยแรงของคนคนเดียว ในคดีที่ 4 นายบ้านและเจ้าหน้าที่ผู้รักษาความสงบร่วมมือกันตั้งบ่อนการพนันวินิจฉัยว่าผิดทั้งสองฝ่ายให้พ้นจากเจ้าหน้าที่ผู้รักษาความสงบและตำแหน่งนายบ้านกับปรับคนละ500กหาปณะและให้ทำงานเพื่อประโยชน์แก่มหาชนคนละ6เดือนพ้นโทษแล้วถ้าไม่มีอาชีพให้เจ้าหน้าที่จัดอาชีพรับช่วยเหลือต่อไป ในคดีที่ 5 หัวหน้าราชบุรุษผู้ขู่ตวาดพระราชา ในขณะที่ไปแจ้งความผ้าหายกับคณะโจรลักผ้า วินิจฉัยเป็นสองส่วน คือหัวหน้าราชบุรุษถือว่าบกพร่องต่อหน้าที่ ไม่สนใจในความทุกข์ยากของมหาชน คอยแต่จะเรียกร้องให้ชาวบ้านแสดงความเคารพ วินิจฉัยให้พ้นจากหน้าที่เดิมไปทำหน้าที่ใหม่ เป็นพนักงานถางป่าและทำถนน ส่วนโจรลักผ้าสองพับนั้น วินิจฉัยให้ลงโทษตามความยาวของผ้า คือผ้าสองพับยาวพับละ10 วา จึงรวมเป็น20 วา ให้โจรทุกคนทำงานที่บังคับให้เป็นเวลา 20 ปี พ้นโทษแล้วให้เจ้าหน้าที่จัดอาชีพพิจารณาจัดให้ต่อไป ปรากฏว่าคำวินิจฉัยของคณะอำมาตย์เป็นที่พอพระราชหฤทัยของพระราชา จึงไม่ได้มีการแก้ไขคำตัดสินนั้น เพียงแต่ตรัสให้นายบ้านที่ได้รับชมเชยเข้าเฝ้าตรัสสนทนาด้วย พร้อมทั้งให้พระราชทานผ้าหนึ่งพับ แล้วตรัสสั่งให้เดินทางกลับไปดำรงตำแหน่งนายบ้านตามเดิม มีพระราชดำรัสให้สำรวจผลการทำงานประจำวันของผู้ถูกลงโทษให้ทำงาน แล้วกราบทูลให้ทรงทราบทุกเดือน และเมื่อครบปีก็ให้แจ้งจำนวนผู้ที่ยังต้องทำงาน ผู้พ้นโทษ ผู้เข้ามารับโทษใหม่ งานที่ทำได้ตลอดปีมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง งานอื่นๆจงยกไว้เมื่อมีการจัดให้ทำงานโดยวิธีนี้แล้ว ถนนสายพันธุมดีกับเมืองภาคใต้ก็เสร็จเรียบร้อย อาจติดต่อกันโดยสัตว์พาหนะหรือยานพาหนะอย่างสะดวก ทั้งที่แต่เดิมจะต้องบุกป่าดั้นด้นไป ต้องคดค้อมอ้อมเลี้ยวค้างแรมยากลำบากเป็นอันมาก แต่เมื่อทำเสร็จก็อาจเดินทางด้วยม้าฝีเท้าดีเพียงเช้าชั่วค่ำ ไม่ต้องค้างแรมระหว่างทาง กลับมาติดตามรับฟังลุ่มน้ำนัมมทาของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ